เอ้ย เอ้ย
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ยหูเร็วจัด
โอ้ย
เฮ้ยจ้า
มาไปว่ะ
สวัสดีครับ นี่คือ ohana อี พี อี พี เท่าไหร่ไม่รู้ไปดูกันเอง วันนี้เปิดแปลกๆหน่อย เปิดต้นไม้
เรารักธรรมชาติ
แล้วธรรมชาติลำบากเหลือเกินอีกจัด
อยากได้อารมณ์เด็กๆ
เด็กๆเด็กๆ
เด็กๆต้นไม้เล่นกัน
อ่าคุณรู้ไหมการ์ตูนเรื่องนี้มันเป็นตำนานเลยนะ Tom and Jerry
อ๋อ
ใช่พูดมาใครก็ต้องรู้จัก แต่ว่าตอนนี้เว้ย Tom and Jerry เขาสร้างเกมขึ้นมาให้เราเล่นแล้ว ชื่อเกมที่ชื่อว่า Tom and Jerry Chase
เย้
เป็นเกมประเภท Estimate Tackle
ไอ้
คล้ายๆกับไอ้เนี่ยไอ้โบคัมบ้า
เออเวลาเล่นแม่งอัสปูเซเปส
แล้วเวลายิงกันสปาร์คาปูดอ่ะ ไม่ใช่ เกมนี้เว้ยเป็นเกมที่ผู้เล่นน่ะจะอยู่ใน map เดียวกัน แต่แต่ละคนจะเห็นต่างมุมมองกันไป
อ๋อมองมันเลยเหรอ
ใช่มองใครมองมันเลย เกมนี้เว้ยสุดยอดมาก พัฒนามาจากบริษัท NetEase และ Warner Brothers ยักษ์ใหญ่เลยแต่เกมนี้บอกเลยว่าเล่นง่ายมาก และน่ารักด้วย แต่งงไหมเกมพอแอนเจลี่ทำมาอย่างเงี้ยในเกมมันจะเป็นยังไงนึกออกกันไหม
เออว่ะ
ถ้ามันจะตีกันยังไง มันจะเล่นกันยังไง ไปดูกันนะผม
ในเกม Tom and Jerry Chase มีโหมดให้เลือกเล่นมากมายเลยนะครับ โดยมีโหมดจับคู่คลาสสิก ในโหมดนี้จะให้หนูทั้ง สี่ ตัวนั้นไปตามหาชีสใน map แล้วเอาไปยัดใส่โพรง โดยมีแมวหรือทอม คอยตามล่าเหล่าหนูไม่ให้เก็บชีสได้ และใน map นั้นก็ยังมีอาวุธให้เลือกใช้อย่างมากมาย พวกหนูต้องระวังตัวให้ดี ถ้าถูกจับได้จะโดนแมวจับมัดกับจรวด และลอยขึ้นฟ้าไปในที่สุด แต่เราก็สามารถเลือกได้นะครับว่าเราจะเป็นแมวหรือหนู โหมด rank ใครที่อยากเจอผู้เล่นเก่งๆระดับเดียวกับเราแนะนำโหมดนี้เลย และนอกจากนี้ยังมีโหมด casual และโหมด parkour ในเกมนั้นมีตัวละครให้เลือกมากมาย มีทั้งนักสืบเจอรี่ ทอม เจอรี่ ท็อปซี่ เจ้าทหารเสือเจอรี่ ซึ่งในแต่ตัวละครนั้นก็มี skill ที่แตกต่างกันออกไปให้เพื่อนๆได้สนุกและไม่น่าเบื่ออีกด้วย
นี่เกมมันประมาณนี้ เล่นง่ายเล่นง่ายสนุกสนุกแต่พอดูเกมนี้แล้วอ่ะกูคิดเกมกับพวกเราออกในเกมนึงเว้ยกูจะดึงเกมนั้นอ่ะมาเล่นในชีวิตจริงเรา แต่ว่าปรับเปลี่ยนให้มันเข้ากับโอฮาน่าอ่ะ
โอ้โหขนลุกเลย
เล่นมากมายเลยนะครับ โดยมีชีสใน map แล้วเอาไปยัดใส่โพรง คอยตามล่าเหล่าหนูไม่ให้เก็บชีสได้ แต่ใน map นั้น พวกหนูต้องระวังตัวให้ดี นำโหมดนี้เลย และนอกจากนี้ยังมีโหมดและโหมด parkour
ทุกคนเงียบที่สุดนะครับ โอเคทุกคนพร้อมแล้วนะฮะ พร้อมแล้ว เริ่ม ไปครับไปนะครับเข้าไปเลยเข้าไปเลย
บอลบอลบอล
สวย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 เออหนึ่งอันสองอันแล้ว
ไอ้สัตว์
เออลองเสือนะครับทุกคนต้องเงียบๆนะฮะ
โชว์อยู่หลังโชว์อยู่หลัง
โชว์อยู่ไหนโชว์อยู่ไหนโชว์อยู่ไหน บิวจิไปโอ้
ไอ้ทีละนี่โว้โกงเลย เฮ้ยมึงเรียกส่งเสียงรบกวนดิวะ ฟังอยู่ มันจะมาเราอีกแล้วเหรอ
โชว์ไปแล้วไปข้างหลัง โอ้โห ตอนนี้ครับตอนนี้นะครับเวลาเหลือสองนาทีนะฮะ
ไอ้เอาออกกูได้ของ ไอ้เอาออก
อ้าวอ้าวอ้าว
ไอ้เอาออกแล้วเหรอ
ตอนนี้คุณผู้ชมตอนนี้อาร์มออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
กูได้
สามคนนะ
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวมันมีไอ้ตู่ตัวนึงไม่ส่งเสียงเลยเฮ้ย
จริงแล้ว เอ้ย เอ้ยเอ้ย
ไปเลยไปเลย
ไปเลยไปเลย ผ่านไปแล้ว
ล้างล้างตัวเรา เฮีย
ผ่านไปแล้วสองนาทีเหลืออีกหนึ่งนาที ตอนนั้นเลยเหลือเวลาอีกสามนาที
เฮ้ยโดน
ไอ้เดี๋ยวโดน
ออก
ไป หลังหลังแม่มาแล้ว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 เหลือเดียวเหลือเดียวเหลือเดียว หก ห้า สี่ สาม
แมวโหด
สอง หนึ่งศูนย์เวลา มาดูกันว่าหนูแต่ละตัวได้ชี้ทั้งหมดกี่อันนะครับผมเริ่มจากคนแรกก่อนกี่อันอะ
ได้สามอัน
สามอัน ต่อมาหนูถัดมาหนูนักสืบ
หกอัน
เย้
ต่อไปหนูมาแวว
ได้หกอันเย้
หนูตัวสุดท้ายได้ยัน
เจ็ดอัน
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
หนู baby ไม่ baby อย่างที่คิดว่ะ
เราทูหนูทุกตัวนะครับเยี่ยมเหมือนเดิมนะฮะ
ครับ
พร้อมแล้ว เริ่ม เฮ้ยเฮ้ย
พร้อมแล้วเว้ยเว้ยเร็ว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 
เอาเลย
เร็วเร็วเร็ว
เอาเลย
ได้นี้แล้ว
เอาเลยเอาเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาไปแล้วเอาไปแล้วเอาไปแล้วชี้เหลือมาเลยเฮ้ยชี้ตัวขโมยไปเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชี้ไปเลยฝั่งนี้ไม่มีใครมาเลยฝั่งนี้ไม่มีใครมาเลย หนูกูบ้า เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยเฉียว
เฉียดเฉียดไอ้หนูตัวนั้นเฉียว เฮ้ย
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 เฮ้ยหูเร็วจัด
เไปว่ะ
เฮ้ยจ้า เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
นี่ท่า เราถูก
โอ้ย
อย่าเกี่ยงกันอย่าเกี่ยงกันสิบบานเลยนะฮะ
หมดเลยพี่น่ะ
หนูพยายามเอาได้ครับผม เฮ้ยเย้
เฮ้ย
เย้มีล่อใช้เสียงล่อว่ะบอลก็ได้อันนี้ส่งไปด้วยนะฮะเฮ้ย เฮ้ย ไอ้อาร์ดูเลย
จะเท่
จะเท่
เฮ้ยรอบเดียวไอ้สัตว์
เฮ้ยเบสหลังเบส
เฮ้ย
ดูมัน
โอ้ยมัน
ไม่เดินเงียบเลยสัตว์
เล่นย่องไอ้เหี้ย
โอ้ย
จะเท่
เฮ้ย รอบเดียวไอ้สัตว์
เฮ้ยเบสหลังเบส
เฮ้ย
ดูมัน
โอ้ยมันมัน
โอกาสที่จะชนะอยู่นะครับเพราะชีสยังเหลือเยอะมากแต่ตอนนี้เหลือยี่สิบวินาทีสุดท้ายแล้วสาม สอง
เต็มสูบ เต็มสูบเลย
สุดท้าย
เต็มแม็กเลย
เต็มแม็ก
ตั้งแอปเลย
เราที่สองก็จบลงไปเรียบร้อยนะครับผมเรามาสรุปคะแนนกับเกมที่แล้วด้วยนับอาร์มก่อนรอบนี้อาร์มได้กี่อันครับผม
หนึ่งเฮ้ย
ได้ได้ได้
ได้สามอัน
ได้สามอันได้สามอันบวก
แต่อาร์มแม่งท่าสวยจัดเลย
เออได้ได้ได้สวยบวกเก้าอีกสามอันเป็นหกอัน
ยอด
หนูนักสืบหนูนักสืบได้กี่อัน
สาม
สามบวกหกเป็นเก้าอันหนูมาแวว
ได้สามครับผม
ได้สามอันของเก้าเป็น
เก้าเก้า
เก้า
ตานี้
สบอลได้ยันสามอันบวกอันเก่า
เจ็ด
เป็นสี่อัน
เจ๋งมาก
เราเราก็ได้คนแพ้นะฮะผู้แพ้ก็คือ นี่ครับผู้ถูกลงโทษของเรานะครับผมการลงโทษของเราก็คือ
ผูกคอตาย
เกิดใหม่ไปเกิดใหม่
นี่นะครับผม
ร้องก่อนร้องก่อน
โอ้ย
อุปกรณ์ลงโทษของเรานะครับคือกาวดักหนู
เฮ้ยไอ้เหี้ยเสิร์ฟอาหารภัตตาคารอ่ะ
บริการบริการ
เดี๋ยวสองไปเลยนะเฮ้ยไอ้ขอตัวที่เอาปะ
เอาเราปอบเพื่อนก่อน
ปอบปอบปอบโอ้ยเรียบร้อยปอบไปเลย
ใจเย็นใจเย็น
กลางหลังเลย
ไอ้อาไปไปไป
โอ้ยไอ้สัส
เหี้ย
ปอบเพื่อนปอบเพื่อน
ใจเย็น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 
ปีกเฮ้ย ไปไปไป
เว้ย
อุ้ยอุ้ยเหนียวเหนียวเหนียว
เฮ้ยไอสัตว์มึงเหมือนเกาะมึงเหมือนนักรบสปาร์ตัน
เกาะเกาะหัวนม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 
เรียบร้อย
เกาะเกาะ
เรียบร้อย
เนี่ยทีเนี้ยมึงโดนศัตรูทำอะไรไม่ได้แล้วที
เท่ว่ะ
โลขาโลขาโลขาหน่อยโลขา
เฮ้ย
อุ้ยโอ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 ้ย
อุ้ย
โหด
นั่งล้างนานเลยนะ
โอ้ย
โอ้ยคนคนคน
เลยเรียบร้อย
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหฮิปฮอปฮิปฮอปฮิปฮอป
มันมันมันตึงไม่ได้
โอ้โหโอ้โหเหี้ยโอ้โห
โอ้ย
โดนโดนโดนไปแล้วเฮ้ยเราเรา
ล้างล้างกลับมากลับ
มากลับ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 
กลับบ้านไปไปไปเฮ้ยเลิกกองกลับบ้านเก็บของเร็วไปไป
แต่กูจะคิดว่าจะเอาใครโดนทำโทษกินปีโป้รอกินน้ำจะกินปีโป้กันเอากูด้วยดิ
ไอ้อามโทษทีไว้รถรถเต็มเดี๋ยวต้องขนของเดี๋ยวมึงเดินเดินนะมันไม่ไกลมากหรอกเดี๋ยวเดินไปเดี๋ยวเป็นช่วยล้างที่ออฟฟิศ
คนเขาจะคิดกูเป็นมนุษย์ฝาฝาท่อเลยโอ้ยเหี้ยเอ้ย
ไอ้อาม
ไกลไกล
เฮ้ยมาดูมาดูเฮ้ยขนพ็อปขนพ็อปขนพ็อปเดี๋ยวไปเก็บพ็อปก่อนเดี๋ยวไปเจอที่ออฟฟิศนะเดี๋ยวเก็บพ็อปก่อนเจอเจอที่ออฟฟิศเดี๋ยวช่วยล้างเดี๋ยวช่วยล้างเดี๋ยวเก็บพ็อปก่อนเก็บพ็อป
มันมีที่เหลือด้วยนั่งได้เลย
นี่ไงนี่ไงเออเดี๋ยวพ็อปหล่นไปไปก่อนไปก่อน
โอ้ยเหี้ยกูเลิกกับเพื่อนเดียวอะหายแล้ว หายแล้วคนกูเลิกเพื่อนนี้ทำไงให้ออกวะ
เขาบอกใช้น้ำมันพืชพี่ใช้น้ำมันพืชชโลมล้างออก
ดูดิพอหยิบอันนี้มามันก็ติดอันนี้อีกไม่คิดจะมีใครช่วยเลยไง อ่ะ
โอเคครับผมเข้าสู่ช่วงโอน่าป้าเกมครับผม ตึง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 โกโกโกตึงโอเคฮะเมื่อกี้เราไปเล่นแบบชีวิตจริงเนาะ
ใช่
เราไปเล่นแบบชีวิตจริง
การจำลองมา
นี่เรามาเล่นในเกมจริงกันบ้างเริ่มเริ่มเกมกันเลย
เฮ้ยตอนนี้ขาดแมวผมต้องหาคนเป็นแมวก่อนเว้ย
อ๋อหาคนเป็นแมวก่อน
มีคนเป็นแมวคนนึงกับแบ
แบ แบมา
มา
กามแบะ
อ่าแมว
ไอ้เหี้ยอีกแล้วอ่ะเมื่อกี้เล่นตรงนู้นกูเป็นแมวอ่ะ
เหมือนชีวิตจริง
กูอยากเป็นหนูบ้างอ่ะ
กดล็อกถ้าพร้อมแล้วกดล็อกตัวละครเลย
กดแล้วกดแล้ว
เช็ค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 กับไมโครโฟน
แนวแนว
ซอเบิงซอเบิง
เฮ้ย
ไอ้ที่ด่านนี้ไม่เคยเล่นว่ะ
เฮ้ยใครใครใครเจอแล้วอ่ะชิ้นหนึ่งอันอ่ะเฮ้ยเจอแล้วเจออันที่สองแล้ว
อยู่ไหนอ่ะ
เนี่ยมันมันขึ้นในแมปอยู่
อุ้ยคือแบบในเกมนี่คือแบบอุปกรณ์แบบเอาไว้ใช้ทำลายล้างนี่เยอะมากเลย
เยอะ
ระบงระเบิดซ่อมช้อนอะไรใช้ได้หมดเอาไม่ก็จะเป็นตรง
เฮ้ยมีสามมาแล้วมีสามมาแล้ว
สามอันแล้วเราต้องวิ่งเปิดแมปเว้ย
ใช่
อุ้ยไอ้ขวานี้น่าจะใช้ได้นะแบบว่าล้มทับใส่แมวอะไรเงี้ย
ใช่ใช่กูเลือดเสียเลือดเยอะอยู่อะแมว
อุ้ยปืนปืนยงปืนใหญ่
เฮ้ยปืนยงเหรอวะดิวโคตรชอบเลยรู้ว่าปืนยงอะ
ไอ้เหี้ยกูหาพวกไม่เจอว่ะ
เฮ้ยมีด่านนี้มีหมาด้วยหมานี่ก็มันมันจับหนูเพียงได้เหมือนกันนะมัน
จับได้
เฮ้ยเจอชิ้นนึงแล้ว
เฮ้ยครบแล้วดิโอเคพอดีพอดีพอดี
มาถึงเวลาออกล่าชีส
เดี๋ยวไปยังพร้อมยังเดี๋ยว
พร้อมแล้วเดี๋ยวดูเกิดขวาล่างทุกคนเกิดตรงไหน
เหมือนกันขวาล่างเหมือนกัน
เฮ้ย
เฮ้ยกูกลางกลางบน
ไปเอาเลยไปเอาเลย
แล้วดิวเอาชีสห้องพูดดังไม่ได้โอ้ยแมวอยู่แมวอยู่กับดิว
ไอ้เหี้ยกูเจอหมาทุบ
วายวายวายพี่มินวาย
เอ้าเดี๋ยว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 โอ้ยเหี้ยตก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มินโดนจุ๊บ
เฮ้ย
เฮ้ยมันมีคนทุบด้วยเว้ย
เฮ้ย
ลูกปั้นอ่ะลูกปั้น
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้ดิว
ลูกปั้นมันทุบเราได้ด้วยนะระวังนะ
ใช่ใช่ลูกปั้นทุบได้ ไปแล้วไปแล้วมาอยู่แล้วเฮ้ยใครโดนตบอ่ะ
กูกู
ฝากฝากทีฝากที
อุ้ย ไอหมาเวน
ฝากก่อนฝากก่อนเดี๋ยวเอาชีสไป เก็บท่อแป๊บนึง
อุ้ยไอ้เหี้ยนอนแล้ว
อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย
จับแล้วกูจับแล้ว
พี่ป้องรู้เต็ม
ฮะ
พี่ป้องไปรูอื่น
เฮ้ยไม่เต็มไม่เต็ม
อ๋อไอ้น้องแพนน้องแพนตัวนี้น้องแพน
กูอันนี้อยู่กูยัดอยู่
เฮ้ยแมวเฝ้าอ่ะแมวเฝ้าอ่ะ
เอ้ยแมว
เฮ้ยแมวเฝ้าอ่ะ
แมวเฝ้าหนูว่ะ
ช่วยด้วย
รอก่อนนะรอก่อนนะ ใกล้สำเร็จแล้วนะ
ช่วยด้วย
เคชีสแตกหนึ่งแล้วครับผม ชีสเสร็จไปหนึ่งแล้ว
จุกอยู่จุกอยู่เดี๋ยวจุกอยู่
ช่วยได้
จุกอยู่
กำลังไปกำลังช่วยกำลังช่วยกำลังช่วย
เออประตูใส่ปิดประตูใส่หน้า
รอแป๊บรอแป๊บ
ช่วยแล้ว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 ถึงแล้ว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 
เฮ้ยชีสเหลือ
ไปวิ่งวิ่งวิ่ง
A mouse has been rescued from the rocket.
พี่บอลวิ่ง อย่าบอกให้โดนอีกอะ
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
โดดขึ้นบันไดมากดโดดลงเลย นี่นี่รออยู่ไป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 
เอ้ย
ไปไปเข้ามาเข้ามาเข้าประตูซ้ายมา
เอ้ย
เข้าประตูซ้ายมา
ไปเร็ว
สวย อื้ออื้อ
น้องแมนส่งชีสมา
โอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
มึนอยู่มึนอยู่
มึนมึนมึน
แมวมาแมวมาแล้ว
เฮ้ยกูนอนอ่ะ กูนอนอ่ะ
เออเดี๋ยวช่วย
เฮ้ยเต็มที่เลยเต็มที่เลยเดี๋ยวกูทำชีสเอง
ไอ้แมวล่วงอีกแล้วเว้ย เฮ้ยเหี้ยไม่เจอแล้ว ไอ้เหี้ย
โอ้โห
ไอ้ยาเจอหมา
มาเร็วจัดจัด
เอ้ยเจอหมาจบเลย
วาย วาย
The mice have
จุ๊บจุ๊บเอาดิเอาดิอยู่ได้เป็นชั่วโมงวาย
จุกเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวจุกไปจุกไปกูหาชีสอยู่จุกไป
จุกเหรอจุกเหรออยู่ได้เป็นชั่วโมงเหรอ อยู่ได้เป็นชั่วโมงใช่ไหม
เอาเลย อุ้ย
วายวายวายหมาช่วยด้วยหมาเอ้าหมา
อุ้ย
หมาแกล้งกู
อ่ะ
โดนตบโดนตบ
เฮ้ย
เอาคืนดินี่ไงทุบเฮ้ยมีกองป้องกันเหรอ
สวยงาม
เฮ้ย
A mouse has been rescued
ช่วยด้วย
อันนี้ไงเราหมาลุยหมา
เปิด
กูช่วยไม่ได้อ่ะ
อะไรอะแมวเฝ้าอ่ะ
ไอ้เหี้ยกูหนีหมา
แมวเฝ้าอ่ะ
บอลชีสอยู่ตรงอยู่ตรงอยู่ตรงไอ้เดียว กูไม่มีอะไรกินเลยเหรอ
อุ้ยดูดิแมวเฝ้าอ่ะโอ้โห
เหี้ยมันมีชีสอยู่ก้อนนี้ด้วยกูยังไงกูเฝ้าชีสก้อนนี้ไปก่อนแล้ววะ
ไอ้หมา
โอ้
ไปแล้ว
บินไปแล้ว
A mouse has been dispatched.
เดี๋ยวบินเหรอ
บินไปแล้ว
จบเลย
เฮ้ย
เฮ้ยกูโอ้ยที่กูกินยาแบบนี้ว่ะ กินยากินยาแบบว่ายาจอไกลอ่ะยาจอกว้าง
อ๋อ
เอาชิบหาย
แมวเฝ้าอ่ะแมวแมวโซนอ่ะวิ่งโซนที่มากเลย รู้เลือดเต็มเลย
เฮ้ยไอ้เหี้ยหมาแม่งตื่นเนี่ยไอ้สัตว์
วิ่งผ่านหมาหมาจะตื่น
ใช่ สบอลลุยแมน
ปาระเบิดใส่
ทุบดิไม่โดนไม่โดนไม่โดน โอ้ยกับดัก
พี่ถือระเบิดอยู่เมื่อกี้
เฮ้ย level up เว้ย
อุ้ยโดน
น็อกแล้วมึงน่ะ
ยัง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 
อุ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยจะหยิบชีสไอ้เหี้ยเอ้ย
ย้ายย้ายหาชีสกัน
เออย้ายย้ายดีกว่า
เออปล่อยให้แมวโซนไหม
เจอกูเฮ้ยจับสบอลไปวิ่งเล่นเดียวอ่ะ
อย่าทำอะไรฉันเลย
ย้ายไปย้ายชีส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  ย้ายเลยย้ายเลยเออเออเยี่ยมเยี่ยม เรียบร้อยเลยครับผม
ไอ้เหี้ยกูมาหาจรวดอยู่
อีกสองสองชิ้นอยู่ชั้นชั้นบน
เฮ้ยสบอลแม่งหลุดว่ะ
สองชิ้นอยู่ชั้นบนสุด
พี่จะบนไงวะ
นี่นี่นี่
บันไดฝั่งนู้นนี่มา
เห็นป่ะใน map ดูใน map ดูใน map ชีสดูใน map
เห็นแหละแต่กูหาทางขึ้นไม่ได้
ชีสดูใน map บันไดขวาสุดลูดยาวขึ้นไปเลย สวยสวย
เฮ้ยหลุด
เฮ้ย
เฮ้ยแม่งหายตัวไอ้เหี้ย
นี่แน่
สวยพี่ป้อง
เฮ้ยโดนจำได้
ขึ้นพี่ป้องขึ้นขึ้น
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยไม่เจอจรวดแล้วกูลาก่อน
โอ้อะไรวะ
โดนอยู่
สักครู่
เฮ้ยน้องแพนไม่มาช่วยพี่ตะบอลหน่อยวะน้องแพนพี่ตะบอล อุตส่าห์ช่วยทุกเดือนทุกเดือนแต่น้องแพนไม่มาช่วยพี่ตะบอลมากเลยอ่ะ
เอ้ยหนูมา
หนูมึงเป็นหนู เป็นแมว
ไป หลุดดิไอ้เหี้ยทำไมไม่หลุดวะ
น้องแพนไปแล้วน้องแพนไปช่วยพี่ตะบอลแล้ว
กระโดดแล้วเออ
อุ้ยยิ่งภาพโรแมนติกอุ้ยประทับใจอะน้องแพนช่วยพี่ตะบอล
เอาเลยไอ้เหี้ยยืนรูหาพ่อไงไอ้สัตว์ เอา
เฮ้ย ไอ้ป้องหนีไปไหน
ไม่บอกครับ
อุ้ยอุ้ยเป็นภาพที่ประทับใจดูดิดูน้องแพนยืนดูพี่ตะบอลดูมันไม่ไม่ช่วยวะมันเดินไปเดินมาเนี่ย
อ่ะแล้วเดินหนีไปแล้ว
เออ ไปแล้ว อ้าวน้องแพนวิ่งไปเก็บเค้ก แล้วก็เดินผ่านพี่ไป
เฮ้ยโดนคู่เลย
ไอ้เหี้ยงงเลยไอ้สัตว์ไม่ไม่ไม่ช่วยกู
อุ้ย
เฮ้ยน็อกแล้วน็อกแล้วน็อกแล้วโอ้โห
โอ้
ไอ้เหี้ยชี้จ่อหลุมเลยนะเว้ย
หกห้า
ผมแมวเฝ้าเลย
สี่สามสองหนึ่งไปแล้ว
บ๊ายบาย
อุ้ย เหี้ยไอ้พวกนี้แม่งทุบกู
น้องแพนยืนอื้อทำเหี้ยอยู่วะเนี่ย
เออเมื่อกี้ไม่ช่วยกูวะกูงงมากเลย
อาจจะแคร์หรือเปล่าส่งตังค์ให้เขาไม่พอหรือเปล่า ปล่อยปล่อยแม่งลอยไปเลยอะไรเงี้ยปล่อยบิน
แล้วมันก็ยืนเฉยๆนะ
เอ้ย level up เว้ย
โอ้ชีสแม่งจ่อหลุมแล้วอ่ะรอเข้าแล้วเนี่ย
ไอไอตัวน้องแพนอยู่ชั้นที่ไม่มีคนไอชั้นที่มีคนนอนเนี่ย
เอ้าแล้วมันไม่เดินอ่ะ
ไปไหนเนี่ยลุกลุกอยู่ไหนนะ เอ เอฟ เค เฉยเลย
เออ
จบแล้ว
จบเลย
จบแล้วมันชนะแล้วตอนนี้
อุตส่าห์ยัดทั้งสองรู
ฮ่าฮ่าเจอกู
ก็คือในแบบมันจะมีชีสห้ารูเอ้ยห้าชีสห้าก้อน
อ่า
ยัดได้สำเร็จแต่ว่า
เรียบร้อย
เราทำได้แค่สาม
ชนะแล้วโอ้โห
เฮ้ยโอ้โหเมื่อกี้หลุดแล้วนะ
เฮ้ยหลุดเหรอ
เออ
ไม่ทันหรอก
กามแบะกามแบะ
มา
โอ้
ย
โห
เนี่ยดิวแม่ง
ตัวติดเลย
ดิวคนเหี้ย
บอกดิวซุ่มเล่นดิวซุ่มเล่นมาก่อน
กดเลยกดเลยมา ไป
โอ้ยด่านเดิมนี่หว่า
เช็คเช็คเช็ค
ช่วยช่วยกันหาชีสแล้วเฮ้ยข้างบนเจอแล้วหนึ่ง
สวัสดีครับพี่ป๊อปปี้
เฮ้ยเจอสามอันแล้วสามแล้ว
เฮ้ยเจอแล้วข้างบนกูข้างบนเจอแล้ว
สามอันเจอสามอัน
เอ้าลุย
จ้าจ้าจ้า
เอาหมาไปแดก
โดนไปก่อนหนึ่งที
เอาหมาไปแดกดิครับจ้าเอ๋ไอ้เหี้ย รู้งาน
โดนไปหนึ่ง
โอ้ยดิวมันเล่นกูแล้ว
เกมเร็วเกมเร็ว
โอ้โหแล้วแบบนี้อยู่ใกล้ด้วย
ไม่เฝ้าด้วยดิไปด้วยไม่เฝ้าด้วย จะเอ๋ไปไหนโดนดึงเอาวางก็วาง
ไป
น้องแทน
ช่วยดันหน่อย
มาแล้วมาแล้ว
The mice have pushed
ไป
ได้เลย
อย่าไป
ได้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวเรา
ดี
สวยสวย
ดีเลยดีเลย
นั่นแน่หลบเก่ง หลบเก่งหลบเก่งโดนไปหนึ่งทีก่อน
เฮ้ยช่วยกูด้วย
อ้าวอ้าวอ้าวโยนของกลางก่อนเลยกูไอ้เหี้ย โยนของกลางก่อนเลย
เออ เออ
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยว
เฮ้ยผมเฮ้ยเฮ้ยของกู
ระเบิดระเบิด
เออนอนอีกแล้วนอนอีกแล้ว ไม่เป็นไรกูให้เพื่อนกูรับต่อไปเดี๋ยว เรื่องใหญ่
เห็นอยู่ เฮ้ยไอ้ข้างบนนี่ก็แบบไม่สนใจเหี้ยอะไรเลยนะ เห็นที่อย่างเดียวเลย
เป็นภารกิจของเขา
อุ้ยโดนแล้วเฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยเฮ้ยไอ้ตะวันมาช่วยเพื่อนหน่อยชีสข้างล่างมันจะดันได้อยู่
เดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ยเฮ้ยไหนหลุดหรือขวา
มึงรู้จักเปล่า รู้จักเปล่าเดี๋ยวมึงรู้จักเปล่า
สวยงามครับ
ไม่ได้แดกกูรอบสองหรอกเดี๋ยวมึงอ่ะ
เออเฮ้ยช่วยด้วยไอ้ป้องเห็นไหมนะไอ้ตะวันเห็นไหมนะเออ
เห็นอยู่
ซุ่มโป่งมึงซุ่มโป่งไปมึงซุ่มโป่งไป
เห็นอยู่
เฮ้ยมึงจะพาเพื่อนกูไปไหนสัตว์ ฮะ จะพาเพื่อนกูไปไหน
โคตรขี้เมา
แม่งเอาไอ้เหี้ย
เฮ้ยเหี้ย
ตะบอลตะบอลมึงเถื่อนมากเมื่อกี้ ไอ้นี่อะไรจะแขวนกูแม่งไอ้เหี้ยตะบอลตีปากฉลามเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
ทำไมชีมันหายาก
เอออยู่ไหนวะ
กูล่ออยู่กูล่ออยู่
เฮ้ยอีนี่มันอยู่ไหนวะ
เฮ้ย อยู่ข้างล่างวะ
เออ
ตรงกลางวะ
เฮ้ยทำไมหาไม่เจอวะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยดูอยู่นี่นี่หว่า เฮ้ย
อุ้ยเอ้ยรูนี้ปะเนี่ยใช่นี้ป่ะไม่รู้
เฮ้ยเฮ้ยมันใช่รูหนีปะวะ
นี่ใช่ไข่รูปะ
เออ
ไอ้เหี้ย
นี่แน่ ไป
วาย
โอ้ย
นี่ซ้
นี่ไงดิวไอ้สัตว์
ำนี่ซ้ำอุ้ยตกลง
นี่ไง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  ไอ้ดิวมึงอย่า ไอ้ดิวไอ้สัตว์ได้ช่วยกูด้วย
เอาคนนี้แหละเอาคนนี้แหละคนอื่นไปได้ขอคน
เฮ้ย
เดียว
รู้แตกแล้ว
รู้แตกออกไปเลย
กูออกไปแล้ว
ไอ้ดิวกูจะเล่นอย่างนี้ดิวะ
ไอ้กูออกได้แล้วกูออกได้แล้วไปรู้ไปรู้
ช่วยเพื่อน
เดี๋ยวช่วยช่วยเร็ว
เออ
ช่วยเร็วช่วยเอาไม่ช่วยอ่ะ เฮ้ยหนี
ไปไปไป
เข้ารู้เข้ารู้เย้ ดูชนะ แพ้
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 กูเมื่อกี้กูหยิบลูกบอลขว้างประตูประตูจะแตกไอ้เหี้ยก็ตอนกูเป็นแมวกูโหดกูเป็นหนูกูโหดสรุปกูเก่งอ่ะ
ขิงอ่ะ
คุยโคตรคุยเลย
ว่ากูชอบอ่ะชอบมากเลย
เพลินเพลินอ่ะ
สนุก
เพลินอ่ะกูชอบจอดที่มึงช่วยกูอ่ะเหี้ยไม่หยิบขวดตีปากฉลามให้กูหลุดเลยเหี้ยกูวิ่งเลย
วิ่งตามตูดไปเลยหยิบขวดได้กูปาใส่เลย
แล้วก็หนูแต่ตัวละครอ่ะ skill มันจะไม่เหมือนกัน
แต่ไม่ใช่แค่หนูนะแมวก็ถ้าเป็น character ตัวอื่นก็คือจะ
ก็มี skill อื่นอีกเหมือนกันครับผมใครที่อยากเล่นสามารถดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ไปหาดาวน์โหลดเลย
เฉียบ
หรือไปติดตามข่าวสารได้ที่ Facebook Tom and Jerry Chase Asia ครับผมไปติดตามข่าวสารได้เผื่อเขามีอัปเดตอะไรใหม่ๆอ่าไปโหลดเล่นกันเลยโคตรสนุก
เออนี่เล่นกับเพื่อนกันนี่แบบ
ใช่เล่นเล่นกันเองอะโวยวายมึงอะโวยวายสุดเหี้ยเสียงดังที่หายโอเคงั้นวันนี้โอน่าขอลาไปก่อน
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต่อเบ้าต่อเบ้ามาดิ
อยากลงมาแมวอ่ะ
อี พี นี้ได้รับการสนับสนุนจาก NetEase Game